สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้กำลังมองข้างบ้านของเรานะครับ ว่าข้างบ้านของเรานั้น เขากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างไร การที่เราเข้าใจข้างบ้านของเราให้มากที่สุดนั้นสำคัญนะครับ เพราะว่าวันนี้ธุรกิจต่างๆที่เราต้องอาศัยยุโรปอเมริกาหรือญี่ปุ่นนั้นวันนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินท่วมตัว กำลังซื้อลดลงแต่ข้างบ้านของเรานั้นธุรกิจธุรกรรมการค้าต่างๆขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศลาวที่เราพูดกันแล้วนะครับว่าเรา ใกล้ชิดกันเหลือเกิน ด้วยประวัติศาสตร์ด้วยภูมิศาสตร์ด้วยวัฒนธรรมด้วยความคิด แล้วก็การสื่อสาร ลาวนั้นมีทรัพยากรทางธรรมชาติมากเหลือเกินลาวนั้นมีความใกล้ชิดของเรามากเหลือเกิน เพราะว่าดูสิครับ มีประเทศไหนในโลกครับที่ยังรักษาเมืองหลวงของตัวเองนั้นติดกับชายแดนของอีกประเทศหนึ่งเช่นกรุงเวียงจันทร์ วันนี้ติดกับประเทศไทยที่หนองคาย ไม่มีครับแล้วผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครลองถามสิครับว่าคนไทยยินดีไหมย้ายกรุงเทพไปติดกับ ประเทศข้างบ้านเราไม่มีทางไม่มีทางที่เราจะยอม หรือไม่มีทางที่เราจะทำแบบนั้นแต่ทำไมลาวเขาทำแบบนั้นครับเพราะความเชื่อมั่นเพราะความที่ลาวนั้น ใกล้ชิดกับประเทศไทยครับการที่ เรามีข้างบ้านที่มีความคิด มีความรู้สึกแบบนี้ เราจะต้องมาคิด เราจะต้องมาหาลู่ทางครับว่าเรานั้นกับลาวนั้นจะร่วมมือกันอย่างไร วันนี้นักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนั้นไม่ใช่แบบในอดีตที่เป็นไทยแล้วนะครับ วันนี้ทั้งจีนทั้งเวียดนามนั้นแซงประเทศไทยไปหลายขุมตัวแล้ววันนี้เราต้องมาคิดพิจารณาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นในเมื่อเรานั้นใกล้ชิดกับลาวเหลือเกินลาวนั้นวันนี้มีพื้นที่ถึง สามแสน ตารางกิโลเมตร ลาวนั้นวันนี้ไม่ใช่แลนด์ล็อกเช่นอย่างในอดีตอีกต่อไปนะครับวันนี้ลาวมีความสำคัญมากกว่าเดิมเยอะเหลือเกินในเรื่องของการคมนาคม ไปสู่เอเชียตอนเหนือไปสู่ประเทศที่เรียกว่ามีการนำเข้ามากที่สุดของโลกเลยทีเดียวก็คือจีน วันนี้ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ที่คุนหมิงมาทะลุที่ห้วยทรายข้ามมาที่เชียงของก็ผ่านลาว วันนี้ทางรถไฟที่จะต่อจากคุนหมิง เข้ามาประเทศไทยเข้ามาอาเซียนนั้นก็ต้องผ่านลาว วันนี้ลาวนั้น กลายเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศสะพานครับ จากเอเชียใต้สู่เอเชียเหนือ วันนี้เราจะ บริหาร เราจะร่วมมือ อนาคตอย่างไรกับประเทศลาว เราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ